ผู้นำทางการเมืองครับจะต้องเป็นบุคคลที่ต้องการเป็นผู้นำทางการเมือง ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของทฤษฎีตามสถานการณ์ทฤษฎีนี้นะครับผมเป็นทฤษฎีที่น่าจะเป็นการศึกษาสิ่งแวดล้อมของผู้นำว่ามีความสำคัญต่อความสำเร็จของผู้บริหารก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมหรือสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยหรือไม่หมายความว่ายังไงครับอาจารย์ทฤษฎีนี้ครับจะพูดถึงว่าอย่าง เลนดินได้กล่าวว่าเลนดินกล่าวว่าทฤษฎีนี้เนี่ยเป็นแบบภาวะผู้นำต่างๆเนี่ยจะมีประสิทธิภาพหรือไม่ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ซึ่งประสิทธิผลหมายถึงการบริหารงานการประสบผลสำเร็จในผลงานตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบที่มีอยู่เนี่ยแบบภาวะผู้นำจะมีประสิทธิผลมากหรือน้อยไม่ได้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการบริหารมุ่งเน้นงานหรือมนุษยสัมพันธ์หรือภาวะผู้นำในภาวะผู้นำที่ตามสถานการณ์ที่เข้าไปมีความเหมาะสมกับงานที่ได้รับมอบหมายให้มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลแต่ถ้าไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ก็ไม่เกิดประสิทธิผลอ้าวอาจารย์ก็บอกกลับไปกลับมาแถวว่าที่จริงแล้วครับทฤษฎีหลายๆคนในภาวะผู้นำเขาก็มองว่าสถานการณ์นะครับสร้างวีรบุรุษนั่นเองครับทฤษฎีนี้ก็จะมีการให้ความหมายบอกว่าผลงานเนี่ยจะประสบผลสำเร็จได้เนี่ยมันต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมเข้ามาประกอบสถานการณ์ด้วยครับสิ่งแวดล้อมด้วยครับจังหวะเวลาโอกาสที่เหมาะสมด้วยนี่คือทฤษฎีตามหลักของสถานการณ์นั่นเองครับยกตัวอย่างให้เห็นเพิ่มเติมครับก็จะมีหลายคนครับอย่างวิลเลียมนะครับผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมามีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดสร้างสรรค์มีความดีความชอบมีความรักอยู่ในตัวเองอยู่แล้วควรเปิดโอกาสให้ผู้ตามได้มีส่วนร่วมในการพัฒนางานและมีการกระจายอำนาจไปสู่ส่วนล่างและได้พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้นำเป็นเพียงบุคคลที่คอยช่วยประสานงานช่วยคิดพัฒนาทักษะของผู้บุคคลที่อยู่ร่วมกันหมายความว่าทุกคนมีความสามารถมีศักยภาพอยู่ในตัวเพียงแค่ว่าเราจะวางบุคคลเหล่านั้นนี่นะครับให้ไปทำงานที่มีความเหมาะสมกับลักษณะงานทฤษฎีนี้อาจจะใช้คำว่าใช้คนออกบอกคนเป็นใช้คนได้อย่างนี้ครับผมให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของการทำงานนั่นเองครับนอกจากนั้นครับทฤษฎีตามสถานการณ์ก็ยังจะบอกไปอีกว่าผู้นำเนี่ยนะครับบางทฤษฎีก็บอกผู้นำต้องเป็นบุคคลที่มีศักยภาพนะครับอยู่ในตัวอยู่แล้วสามารถควบคุมอารมณ์ได้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีพร้อมจะเป็นผู้นำนะครับผู้นำตามสถานการณ์ก่อเกิดในยามวิกฤตหรือในลักษณะงานที่ได้รับมอบหมายตามจังหวะเวลาโอกาสนั่นเองครับต่อไปครับเป็นทฤษฎีภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงทฤษฎีนี้ครับจากการศึกษาเศรษฐกิจสังคมและสภาพแวดล้อมนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมีการแข่งขันมีปัญหามีความสลับซับซ้อนที่เกิดขึ้นในสังคมทำให้ผู้บริหารต้องคอยกระตุ้นและผลักดันนะครับผม บุคคลในองค์กรหรือในหน่วยงานรัฐบาลรัฐสภานะครับมีการสรุปว่าภาวะผู้นำทางด้านการเมืองแบ่งออกเป็น2รูปแบบตามทฤษฎีภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง 1. ภาวะผู้นำแบบแลกเปลี่ยนคืออะไรครับแนวคิดนี้ครับมาจากทฤษฎีการแลกเปลี่ยนทางสังคมเน้นการแลกเปลี่ยนระหว่างครับผมแลกเปลี่ยนประโยชน์ระหว่างผู้นำกับผู้ตามหมายความว่ายังไงครับอาจารย์ทั้งนี้ผู้นำครับและผู้ตามเนี่ยต่างก็มีอิทธิพลซึ่งกันและกันสนับสนุนกันนะครับผมต่างอำนวยประโยชน์ซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างได้รับผลประโยชน์ นี่คือทฤษฎีการแลกเปลี่ยนอีกทฤษฎีหนึ่งครับทฤษฎีภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงแนวคิดนี้เป็นแนวคิดทฤษฎีใหม่เลยครับปิ้งใหม่เลยครับที่ชี้ให้เห็นถึงคุณลักษณะของผู้นำและไม่รวมผู้ปฏิบัติงานนะครับเขาเชื่อว่าทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงนี้เชื่อว่าครับผู้นำจะเป็นบุคคลที่กระตุ้นให้สมาชิกเกิดความสนใจในการปฏิบัติงานในการพัฒนาองค์กรเหล่านั้นนี่คือทฤษฎีที่ว่าด้วยผู้นำการเปลี่ยนแปลงครับที่เล่ามาทั้งหมดนะฮะที่อาจารย์เล่ามาทั้งหมดนั่นคือตามแนวทฤษฎีมาเว้าให้เข้าใจง่ายๆครับผมลักษณะของผู้นำทางการเมืองเป็นอย่างไรสรุปโดยย่อครับผู้นำทางการเมืองครับจะต้องเป็นบุคคลที่ต้องการเป็นผู้นำทางการเมืองเช่นการเข้ามารับตำแหน่งทางการเมืองจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจครับโดยส่วนมากเขาจะเต็มใจ พูดง่ายๆครับผู้นำทางการเมืองเนี่ยเมื่อเข้ามารับตำแหน่งแล้วครับผมถ้าบุคคลใดที่ขาดครับขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับผมขาดแรงสนับสนุนก็จะขาดความมั่นใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับบุคคลจะเป็นผู้นำทางการเมืองได้ต้องมีความเป็นผู้นำทางการเมืองที่มีความเป็นอิสระมีความต้องการมีความกล้าหาญห้าวหาญมีแนวคิดทฤษฎีเป็นของตัวเองที่จะนำพาประเทศไปสู่การประสบผลสำเร็จนะครับพูดง่ายๆครับผู้นำที่ดีต้องครับไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งหวังครับเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมหรือประเทศชาติเป็นหลักนี่ผู้นำทางการเมืองอีกอันนึงต้องมีความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องครับการเมืองเป็นเรื่องสลับซับซ้อนหลายคนว่าแต่ทำให้เป็นเรื่องง่ายครับการเมืองเป็นเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะครับการเมืองเป็นเรื่องของการต่อรองเฮ้ยอาจารย์ครับการเมืองมันคือสิดูเลวร้ายแท้ อย่าคิดอย่างนั้นครับอันนี้พูดถึงข้อเสียนะให้ฟังว่าบุคคลใดที่จะเข้ามาสู่วงการการเมืองบางคนก็บอกว่าอย่ามาเล่นเลยครับการเมืองนี่มีแต่เสียกับเสียมีแต่เรื่องของเงินเรื่องของทองเรื่องของอุดมการณ์ไม่มีดอกหลายคนว่าแต่ครับการเมืองเป็นเรื่องของบุคคลการเมืองเป็นเรื่องของประเทศชาติการเมืองเป็นเรื่องของการความอยู่รอดในสังคมฉะนั้นเมื่อพูดถึงการเมืองอาจารย์ก็ต้องบอกว่าการเมืองบุคคลที่จะต้องมีความเฉลียวฉลาดมีความรู้มีความสามารถนะครับผมเป็นหนึ่งไม่มีสอง หมายความว่าการมองคนการใช้คนนะครับความสัมพันธ์ระหว่างผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำระดับประเทศหรือต่างประเทศการที่ผู้นำนะครับผมต้องเป็นบุคคลที่มีความสามารถโดยเฉพาะเรื่องของการศึกษานะครับเรื่องของวัยวุฒิคุณวุฒิคุณลักษณะต่างๆนี่ครับลักษณะของผู้นำที่ดีอาทิยกตัวอย่างให้เห็นท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่คือผู้นำของไทยนะครับต่อไปครับลักษณะของผู้นำทางการเมืองต้องเป็นที่ยอมรับเช่นฟุตฟิตโปรไฟล์เน็กฟิตฟิต พูดภาษาอังกฤษได้ เพื่อจะเข้าสู่อารยะนานาประเทศสามารถไปประชุมสามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่วไปภาษาถิ่นก็ได้ภาษาต่างประเทศก็ได้เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้นำครับในการสื่อสารต่ออารยธรรมนานาประเทศถ้าผู้นำขาดคุณสมบัติเรื่องของภาษาก็อาจจะถูกมองว่าเป็นผู้นำที่ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองหรือขาดเรื่องของภาษาก็เป็นผู้นำก็ต้องมีความรู้หลากหลายด้านนะครับผมเป็นผู้รอบรู้นั่นแหละฮะอีกอันนึงครับผู้นำทางการเมืองต้องเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถระดับพรีเมียม เช่นมีความรู้มีความเชี่ยวชาญครับในลักษณะงานที่ตัวเองมีหรือที่ตัวเองมอบหมายไม่งั้นครับเราก็จะถูกลูกพรรคลูกทีมหรือนะครับพรรคอื่นนะครับเอารัดเอาเปรียบหรือบุคคลอื่นเอารัดเอาเปรียบได้นะครับอาจจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของเพื่อนร่วมพรรคเองผู้นำก็จะถูกเป่าหูได้นะครับผมอย่าหูเบาหลายคนที่เขาใส่ตุ้มหูนะฮะสมัยโบราณที่เขาใส่ตุ้มหูกันหมายความว่าอย่าครับเป็นคนหูเบานะครับผมให้ใส่ตุ้มหูเพื่อถ่วงดุลน้ำหนักไว้นี่คือความรู้หนึ่งนะครับอย่าเป็นคนหูเบานั่นเองครับสรุปครับผู้นำทางการเมืองก็ต้องมีความห้าวหาญเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะครับพื้นฐานของความมีคุณธรรมจริยธรรมและบนพื้นฐานของความถูกต้องตามหลักนิติธรรมนั่นเองครับกล้าเสี่ยงกล้าได้กล้ารับฟังความคิดเห็นข้อตำหนิต่างๆมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับมีจริยธรรมให้ความสำคัญเกี่ยวกับส่วนรวมพรรคพวกเพื่อนฝูงรวมไปถึงครับผู้นำที่ดีต้องให้ความสำคัญนะครับผมกับนะครับผู้ตามด้วยนะครับรับฟังความคิดเห็นนะครับตอบได้ทุกปัญหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นรวมถึงพร้อมที่จะรับฟังและก็เดินครับจับมือกันไปพร้อมกับผู้ตามนี่คือผู้นำทางการเมืองที่จะนำพาประเทศไปสู่ความสำเร็จก่อให้เกิดเป็นนโยบายสาธารณะต่างๆเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สุดแก่พี่น้องประชาชนครับ